สวัสดี สวัสดีปีใหม่เอายัง
ยังไม่ถึงปีใหม่ถึงแค่ปีเก่า
ใครรักใครให้ได้แต่งงานกัน
1 ล้านแล้วใกล้2 ล้านแล้ว
ยังยังยังอีกเยอะอยู่
เอาเหรอ ไม่มีเชือกนะครับโบ๊ทยังไม่ได้มัดเชือกเลยนะ
ไม่มันอยู่ข้างในไหนเอาขึ้นมาก่อน
ไม่
นี่นะคะรองเท้าใหม่นะ
ใส่ไม่ได้ใส่ก็เปื้อนแล้ว
เฮ้ยทำดีๆดิ
มีผู้ใหญ่ใจดีซื้อให้
นี่มันเชือกอยู่ข้างในเนี่ย
เปิดมาทำไม
ถ่ายชัดๆถ่ายชัดๆเผื่อแฟนคลับแบบอยากไปซื้อตาม
ซื้อตามโบ๊ทหมดแหละพวกเนี้ย
มุมไหนอีก ใครอยากไปซื้อตามนะคะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหน่อย
ที่ร้านอาลิ
มานี่ดิ <laughs> คือถ้ารอน้องภูเนี่ยก็จะคือไม่จบคลิปอะ ก็คือมีผู้ใหญ่ใจดีนะคะซื้อรองเท้า
แม่หนับข้างอ่ะ
คู่นี้ให้น้องภูนะคะที่น้องภูเปลี่ยนหลายๆคู่ก็เพราะว่ามีผู้ใหญ่ใจดีอย่างเงี้ยแหละซื้อให้นะคะก็ขอบคุณด้วยนะคะ
พ่อแม่โบ๊ทเอง ก็ไม่ได้เสียวาอะไรอยู่แล้วครับ
โอเค โอ๊ยแล้วจะเหยียบเท้าทำไมเนี่ย เพื่อนมุงรองเท้า เอ้าโบ๊ทไปไหนอะ อยู่ข้างหลัง
เดี๋ยวขอน้ำใบหนึ่ง
เหมือนหล่อครับ โบ๊ทเต้นดิ <laughs>
โอ้ได้
เรียบร้อย
จากนี้ก็ได้แต่แค่เอาประตูออก เส้นไม่ยังได้อยู่แล้วน่ะ ถ้าประตูใหญ่มาใช่ปะ
เรียบร้อย
เรียบร้อย
แปะ
อุ้ย
อยู่นี่นึกว่า
อุ้ยเรียบร้อยครับ
เข้าอีกแล้ว
อุ้ยเรียบร้อยครับ
พี่เบสที่ศูนย์แล้ว
สามปะ สองก็ได้ <laughs> รู้แล้วถามทำไมวะ เห็นปะสามเลยพอพี่พูดปุ๊บสามปุ๊บ
สามปะ สองก็ได้ รู้แล้วถามทำไมวะ เห็นปะสามเลยพอพี่พูดปุ๊บสามปุ๊บ
ยิน
เรียบร้อยอุ้ย
อุ้ย มาว่ะ
อุ้ย มาว่ะ
รองเท้าใหม่ไฟมันแรง กระโดดเลยทีเดียว
คือสุดยอดอ่ะ โอ้โห สวย
ออกแล้วเข้าไม่ได้
ว้าย เข้าครับ
กูนั่นแหละเอา ล่ามีเลยแต่ว่ากูเห็นช่องไหนว่างกูแทงหมดใช่อ่ะมีวิ่งไม่วิ่งกูแทงหมดแหละกูไม่สนหรอกไอ้น่ะ กูไม่ผิดกูเห็นช่องกูแทงอย่างเดียว กูรู้จัก รู้เขาลงแต่มึงเกิดไปหมดแล้ว ช่างมัน เถียงอ่ะ โอ้ทีไม่จิ้มไปต่อนะ เป็นมึงจิ้มไปต่อ ไอพี่ชอบเล่นจิ้มนะ
โอ้ สวยอ่ะ
ดูมึงเทดินิดเดียวเองมึงดูดิ เอาทำแค่นี้
โอ้ สวยอ่ะ
10 1ที่มองมาจากว่า1พี่ เล่นมวยอย่างเดียวเลย อัดบอลไม่ชอบกูงัดแม่เน็ตมันอยู่ในน้ำจิ้ม
เรียบร้อย
เรียบร้อย
อุ้ยชนคาน อุ้ย
โดนยิงไปหลายลูก โคตรไว
หมดเวลา สรุปสกอร์ดิ ฟิตมานี่มาสรุปสกอร์ดิ
สกอร์ก็เมืองทองชนะดีสปอร์ตไป 9-3 ครับ
9-3โอเคแต่ว่าพี่อะ แต่ว่าเบสอะแบตกล้องมันหมดนะคะมันก็เลยถ่ายไม่ทันบางลูก ถ่ายทันแค่นี้นะเพราะเบสลืมชาร์จแบตมาอย่าว่ากันนะขอโทษ
ดูเหมือนกันนะ
นะคะ
ใจ
นี่ปิดเร็วแบตมันจะหมดแล้ว
เราไม่มีความหมาย
ดูเธอไม่มีน้ำใจโอ้โหดูหน้าเบสดิอย่างกับมาอบซาวน่า สำหรับ
ดูเบอร์ดิ
อย่าเพิ่งสำหรับวันนี้นะคะก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อพลาดคลิปใหม่ด้วยนะครับ
ครับ บ๊ายบายเดี๋ยวเราจะมา
ชมวิว
เราจะมาเล่นแจกของกันดีกว่า คลิปหน้าหน้านู้นไปอีกนะถ้าได้ถ่าย
ถ้าเกิดไม่ได้ถ่ายก็ไม่ต้องแจก